หมุนลง โอ้ เฮ็ดแบบนี้เขาเฮ็ดประชดได้นี่ นอนดีๆ นอนดีๆ นอนลง แกบลง สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อย อยู่กับบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะ ช่วงเช้าเราก็จะพาน้องช้างไปกินน้ำ วันนี้ควาญลิงจะเปลี่ยนหลักให้ลูกมงคลน้อยนะครับ นี่ เปลี่ยนหลักให้นะ <coughs> ก็จะขยับไปอีกนิดนึงนะ ดูแม่ขัน ดูแม่ขันนะครับ ลัดหน้าเอาไว้นะ ไปลัดหน้าเขายังไงแม่ขัน โอ้ ย่านแต่เขาหนีหีจาก กลัวลูกพลายหนีไปก่อนนะครับ นี่ครับ ซุ้มใต้สะพานของเราร่มเย็นมากๆ โอ้ ขี้เกียจเต็มเลย แล้ววันนี้ช้างของเราก็จะอยู่ที่นี่เหมือนเดิม นี่น้ำลดเร็วมากนะครับ เมื่อก่อนนี่ อยู่ที่นี่นะ น้ำเต็มไปหมดนะครับ แค่ไม่กี่วันนะ ลดเร็วมาก เหมือนเขาสูบน้ำทิ้งเลยนะครับ ไม่ไปไหนนะครับ กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับลูกชายตลอด แม่ขัน นี่ครับกลัวลูกชาย หนีห่าง ทำอะไรก็ถูกหมด วันนี้จะกินน้ำหรือเปล่าวันนี้ ดูครับเวลา อยู่กับลูกพายก็เขาจะดีใจมากๆ อาหารน้ำท่านี่ไม่ค่อยจะกินเนี่ย ตื่นเช้ามาได้อยู่กับลูกพายนี่โอ้ยมีความสุขของเขาแท้ๆแม่ขัน ขึ้นเอา ไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะ กินน้ำหรือไม่กินน้ำนะครับวันนี้ ลุ้น <laughs> ลุ้นแม่ขัน อากาศดีมากๆนะครับช่วงเช้าๆอากาศเย็นสบายนะ เมื่อคืนนี้ก็หนาวพอสมควรนะ เมฆหมอกมีเยอะนะ เดินตามลูกชายต้อยๆเลยแม่ขัน ดู <laughs> กินบ่ขัน น่าจะกินนะฮะ แม่ขันก็กินอยู่ ขันลงไป อาบน้ำกันเร็ว ช่วงเช้าอากาศเย็นหน่อยนะฮะ แม่ขันจะลงอาบหรือเปล่าแม่ขัน ไม่เหลือครับ ลูกพายลงไปแล้วแม่ขันนี่ต้องลงแน่นอน มันโลมได้ลิงท่านี่ ขันนอน ดู ดู ดูแม่ขันนะ โอ้ย สิได้อาบน้ำบ่นี่แม่ขัน ลงไปเล่นให้เขาซื่อๆ ได้นี่ นอนลงขัน นอนลง นอนลงแล้ว นอนลงแล้ว แกบลง มุดลง มุดลง มุด แน่ เลย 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 ถอย ขันถอย
มา ขันมา
มุดลง โอ้ เฮ็ดแบบนี้เขาเฮ็ดประชดได้นี่ นอนดีๆ นอนดีๆ นอนลง แกบลง ดูครับ ทำประชดนะครับ ไม่พอใจ ไม่พอใจที่ควาญลิงสั่ง นี่ มุดลง <laughs> เออ แค่นั้นเอง โอ้ มันก็บ่ยากเด้ล่ะขัน โอ้ย รีบไปไหนนี่ เออ เปียกน้ำเด้นี่ เอาแล้ว แม่ขันนี่จะชวนลูกพลายนะครับ จะชวนลูกพลายนี่เล่นกลนะ แม่ขันนี่ ชวนทะเลาะตลอดเลยแม่ขัน <laughs> นี่ครับ ได้กินของอร่อยอร่อยจากแม่แม่ FC จากแม่ปุ๊นะ นี่ร่าเริงเลยวันนี้ นี่ครับ จะเล่นกลเลยนะครับ <laughs> เออ เขาเหี่ยได้บาดนี่ อยู่นี่แหละ เจ้าแม่ขัน เดี๋ยวอยู่ห่างๆกันหน่อยครับ ก็เราจะย้ายหลักบ้างนะฮะ ถอย สิไปไส ยืนกินอยู่นี่แหละ ย่านเขาไปทางไหนเดี๋ยวเนี่ย อยู่ใกล้ๆกันก็บ่ได้ติเดี๋ยวนี้ อยู่ข้างล่างก็มี <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ที่นี่นะฮะ แยกกันคนละหลักนะครับ ก็จะย้ายถัดไปถัดมานะฮะ เพราะว่ากลัวชื้นแฉะนะครับ กลัวเยี่ยว เราก็ต้องตากให้แห้งหน่อยก่อนนะ มีขี้มีเยี่ยว เราก็ต้องตากให้แห้ง กลัวมีเชื้อโรคนะครับ นี่ก็มีข้าวนะครับ ข้าวที่ควาญหลาย แล้วก็คุณตาคุณยายกินไม่หมดนะครับ นี่ก็ได้ข้าวมาให้กินด้วยนะครับ ลูกพาย แม่ขันไม่ชอบกินข้าวเจ้านะครับ ข้าวสวย ถ้าข้าวเหนียวนี้พอได้อยู่ ขอบคุณครับหน่อย โอ้โห ทักทายแม่ๆแล้ว เสียงหวานแหววเหมือนเดิมนะครับ ครับก่อนลูก ครับก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาแม่ๆไปก่อนนะครับ อย่าลืมเด้อ ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วย เอามาทำไมนี่ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน ได้ยินเสียงลูกวิ่งมาเลย <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาแม่ๆไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายลูกหลา บ๊ายบายแม่หน่อยเร็ว หันมา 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 ขอบคุณครับด้วย
บ๊ายบาย ขอบคุณครับด้วย มานี่แม่
ครับก่อน ครับก่อน ขอเสียงด้วย โอเค สวัสดีครับ